โย่ สบายสบายสไตล์ภานุพงศ์ วันนี้ภานุพงศ์ก็ จะไปถามสารทุกข์สุขดิบ ให้แฟนๆได้หายคิดถึงนะ ว่านนท์ไปไหนมาบ้างแล้วจะไปเจอนนท์ได้ที่ไหนบ้างล่าสุดก็เพลงใหม่ของนนท์ก็ดีใจกับนนท์ด้วยว่า ฝากเขาสานต่อก็ทะลุหนึ่งแสนวิวไปแล้วนะฮะให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆนะครับแล้ว รู้สึกว่าชาวสารคามก็เตรียมตัวนะว่าจะได้เจอ กับนนท์ที่ไหนอีกนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน ครับอย่างที่ผมได้บอกนะครับว่า จากที่ปล่อยเพลงออกมาก็ได้แรงสนับสนุนจากทุกคนน่ะ ก็ทะลุหนึ่งแสนไปแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันนะ ว่า วันนี้นนท์จะทำอะไร นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลยดีกว่าไหม อ๋อรู้สึกว่ามีข่าวดีชาวมหาสารคามว่านนท์มีคอนเสิร์ตด้วยนะแต่อุบไปก่อนว่าที่ไหนเดี๋ยวให้นนท์เป็นคนบอกดีกว่าว่าที่ไหน ไปทำอะไร นะครับคอนเสิร์ตร้านไหนต้องให้นนท์เป็นพูดพูดเองดีกว่านะโอเคไหม เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวเราว่า โย่ สบายสบายสไตล์ภานุพงศ์อย่างที่ภานุพงศ์เกริ่นไว้ว่าวันนี้ ให้หายคิดถึง แล้วก็ ให้นนท์มาบอกความรู้สึกที่ทะลุแสนวิวนะทุกคนทะลุไปแล้วนะจ๊ะนะครับมาพบกับนนท์ ดวลเพลงชิงทุนกันดีกว่านะครับทักทายน้องหน่อย
สวัสดีครับพี่น้องครับ เรามาแบบหวานแหววครับ อ
อื
ม
มเอฟซี
หวานแหววครับ
ด้วยโอ้เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นภานุพงศ์ก็เพิ่งเห็นนะครับมาแบบ
อ๋อ
ดูนะครับ
นี่ครับ
นี่ อย่าลืมนะครับว่า ภารกิจของนนท์ต่อจากนี้ไปก็ที่ไหนนะชาวสารคามเหรอ
สารคามวันที่น่าจะวันที่สิบสี่สิบสี่ตุลาหรือว่าไงสิบสี่โอ้ยจำไม่ได้วันนี้
ร้านอะไรนะ
ร้านลิงเล่าเรื่อง
ร้านลิงเล่าเรื่อง
ลิงเล่าเรื่องนะครับที่
ร้านร้านลิงเล่าเรื่องครับไปเจอกันที่โกสุมพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามชาวร้อยเอ็ดหรือใครที่อยู่ใกล้เคียงคิดถึงนนท์ดวลเพลงชิงทุนก็เดี๋ยวเข้าไปเจอกันที่นั่นนะครับก็วันนี้ก็เหมือนเดิมกับสบายๆสไตล์ภานุพงศ์เป็นไงบ้างเอ่อท่องเที่ยวมา น้องท่องเที่ยวมาหลายๆที่นะครับโอ้โหเห็นบอกว่าขับรถนี่
พี่น้องครับล่าเลยครับพี่น้องครับไปว่า เลาะเขาเรียกว่าเลาะเลาะ
เหรอ
ทางชลบุรีครับเพื่อไป คล้ายๆว่าไปพบปะแม่ๆทาง ทางชลบุรีเขานะครับก็คือแบบโอ้ต้อนรับต้อนรับดีแฮงครับมีโอกาสเพิ่นก็เลยพาไปเอ่อเบิ่งวัดนั่นวัดนี่ครับก็เลยเก็บภาพมาฝากพี่น้อง
เออล่าสุดไอ้ ล่าสุดก็วัดอะไรอีกอย่างนะวัดหลวงพี่อย่างวะ
วัดหลวงพี่แซมอ่าวัดหลวงพี่แซมอู้งามแฮงครับ
เออหลวงพี่แซม เพราะว่าไอ้เบิ่งในในในช่องของนนท์ก็เอออย่าลืมติดตามช่องของนนท์ดวลเพลงชิงทุนอยากรู้ว่านนท์ไปไหนที่ไหนทำอะไรหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตาม
งามแฮงงามแฮง ครับ ครับผมพี่น้อง ก็ได้ไปมีโอกาสไปเที่ยวก็ดีดีใจครับเพราะบ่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 เคยไปก็ว่าได้ครับพี่น้องเพราะส่วนมากก็ทำงาน บ่ว่าแต่นู้นหรอกครับอ่าพี่สอนหรือว่าพี่ภานุพงศ์เราก็ไม่ไม่ได้ไปไหนครับทำงานครับช่วงนี้ครับทำงานอย่างเดียว
เพราะฉะเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าทุกคนนะครับคิดถึงอ่ะผมก็ว่างๆแล้วน้องกับผมมาเจอกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็
ครับ
กดคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้แล้วก็ฝากใครอยากจะถามอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาถามให้เหมือนเดิมนะครับ ว่าเออมีงานที่ไหนไปที่ไหนแล้วไปพบปะไปเจอกันที่ไหนได้นะครับ เดี๋ยวผมก็มาถามให้อย่างเงี้ยครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับไม่ได้ไม่หายนะครับช่อง <laughs> อ่า
แล้วก็ฝากพี่น้องฝากพี่น้องแน่ ผลงานเพลงครับ
ไม่ล่าสุด
อ่า ผลงานเพลงอ่าวัดวัดใหม่สุทธิสารามตอนนี้ห้าแสนแล้วห้าแสนวิวนะครับพี่น้องฝากพี่น้องไปฟังน้ำแล้วก็เพลงซิงเกิลใหม่ครับ
ว้าว โอ้ยนี่สุดยอดเลยอ่ะ
ฝากเขาสารตอนนี้เด้อพี่น้องตอนนี้เอ่อประมาณสองวันนะครับหนึ่งแสนวิวครับพี่น้องครับพี่น้องฝากพี่น้องติดตาม
อืม
ให้กำลังใจเด้อพี่น้องครับ
อันนี้สุดยอดเลยนะครับ กับสบายสบายสไตล์ภานุพงศ์ก็จะมาถามสารทุกข์สุขดิบอย่างเงี้ยให้หายคิดถึงกันนะครับ ใครที่ไม่ได้อยู่หน้าจอแล้วก็มาอยู่หน้าจอกับสบายสบายกับอีกช่องนึงของนนท์ดวลเพลงชิงทุนนะครับ ก็ไปกดติดตามแล้วก็ไปดูว่าน้องจะไปไหนทำอะไรก็ไปกดได้นะครับ หรือว่าช่องของผมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของผมนี่นานๆที
เพราะว่านานๆมาเจอกันครับผมก็เลาะไปเรื่อยครับ
นะครับ <laughs> น้องเดินสายมาเพิ่งจะมาบรรจบอยู่ที่ในเอ่ออยู่ที่กับผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้นะครับ ความเคลื่อนไหวต่างๆนานาก็อยู่ที่ช่องนนท์ดวลเพลงชิงทุนนะครับ อย่าลืมกด subscribe ก่อนเลย กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนนท์แล้วก็ผมด้วยภานุพงศ์นะครับ เอา มีคนหลายคนนะครับ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เนาะว่า อ่า ความหมายคืออยากให้ร้องเพลงเนาะก็บางเพลงก็รู้สึกว่ามีเพลงสากลพร้อม
รู้สึกว่า ครับว่าที่จริงนะครับพี่น้องอยากอยากลองให้พี่น้องฟังแฮงอยู่ในใน
<laughs>
YouTube แต่ว่าบางทีมันก็ติดลิขสิทธิ์เขาเจ้าเสียเขาก็ลงลงให้พี่น้องฟังบ่ได้
แม่นครับอันนี้อันนี้ต้องขอโทษขออภัย
อีหลีครับพี่น้องอยากอยากลองแฮงอีหลีครับเพราะล้นเจอคลิปนึงแล้ว
ลอง
บ่บ่ไหวไหว
นะครับลองลองเบิ่งแล้วนะครับ ว่าเหมือนเฮา cover เนาะ cover แล้วคล้ายๆว่ามันยังเป็นลิขสิทธิ์อยู่ประมาณว่าเฮายังเป็นลิขสิทธิ์อยู่ก็
แม่นแม่นครับ แม่นครับ
มันบ่สามารถนะครับ แต่ว่า มีเพลงมีคนคนหนึงขอว่า ก็บักลาก็ฮ้องเพลงของเจ้าของก็ได้เด้อจังซี่นะ
ครับ
มีคอมเมนต์ของพี่อะไรก็ไม่รู้ขอบคุณมากนะครับสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ผมก็จะมาตอบแล้วก็ เอ่อมาให้น้อง บอกนะครับ แล้วก็ไขข้อสงสัยต่างๆ นานา ถ้ามีโอกาสก็จะมาเจอกันอย่างนี้ในช่องสบายๆสไตล์ภานุพงศ์เอางี้ ในเมื่อเอ่อ มัน cover ได้เด้เพลงเจ้าของได้ปะ
ไม่ของก่อนถ้าถ้าแบบลองเป็นแบบว่าบ่จบแบบเป็นท่อนจังหน่อยสิก็ได้ได้อยู่ครับ
อ่า อ่าลองลองลองดูนะครับ เอาไหนๆให้หายคิดถึงกันสดสักนิดนะครับ ฝากเขาสานต่อแน่เด้อ
สักหนึ่งท่อนนะพี่น้อง ฮักที่อ้ายก็ฝากเขาสานต่อแน่เด้อ
โอ้คำนี้
ฝากบอกเขา ดูแลเธอ ให้ดีกว่าที่ผ่านมา หากว่าอายเมิดบุญซ้ำนี้ได้ทำหน้าที่ เป็นแฟนน้องลาหากเจ้าเห็นอายเป็นตัวปัญหาสิบ่ถือสา เจ้าดอกเด้อ หากเจ้าเห็นอายเป็นตัวปัญหาก็สิบ่อยู่หกตา เจ้า ดอกนา
โอ้จวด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 สุดยอดครับ
สักหนึ่งท่อนครับสักหนึ่งท่อน
บอกแล้วทางนี้แค่นี้ก็ บอกว่าแค่นี้ก็ทำให้ทุกคนหายคิดถึงได้นะครับ อย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ให้ยอดวิวทะลุร้อยล้านพันล้านไปเลยเนาะของเรา
ซอยกันครับซอยกันครับซอยกัน
อย่าลืมคำนี้นะครับ ฝากเขาสานต่อแนเดอร์เอาแล้วเจอกันใหม่นะครับ ในสบายๆสไตล์ภานุพงษ์บูเสือเอฟซีนี่ ต้องให้อายแล้วเด้อตัวหนึ่งเราไปเจอกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะแล้วสำหรับวันนี้สองคนก็ มาให้หายคิดถึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ